สิ่งที่กำลังเป็นปัญหาขณะนี้ก็คือราคาน้ำมันปาล์มบรรจุขวดมีราคาแพงนะครับและการที่ภาครัฐกำลังแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าขณะนี้ก็คือการตั้งจุดจำหน่ายน้ำมันปาล์มบรรจุขวดในราคาเพียง สี่สิบเก้า บาท เช่นเดียวกับที่ตลาดใหม่สำโรงจังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทางกรมการค้าภายในได้มีการจัดตั้งจุดจำหน่ายครับ
ประชาชนจำนวนมากนะครับที่มาเดินจ่ายตลาดในตลาดใหม่สำโรงจังหวัดสมุทรปราการเข้าคิวรอเพื่อซื้อน้ำมันปาล์มบรรจุขวดตามโครงการของกรมการค้าภายในที่เข้ามาช่วยเหลือค่าครองชีพประชาชนหลังจากที่ประสบปัญหาราคาน้ำมันปาล์มปรับตัวสูงขึ้นครับโดยกำหนดราคาขายขวดละ สี่สิบเก้า บาทแต่มีเงื่อนไขผู้บริโภคซื้อได้เพียงคนละสองขวดเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นการป้องกันการกักตุนสินค้าและให้มั่นใจว่านำไปใช้ในภาคครัวเรือนจริงๆ ขณะที่โครงการดังกล่าวครับยังมีจุดจำหน่ายกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศแบ่งเป็นร้าน พี ที แม็กมาร์ท และสถานีบริการน้ำมัน พี ที ขายในราคาขวดละ ห้าสิบห้า บาท ตลาดสดตลาดกลาง หกสิบ ตลาดใน สิบหก จังหวัด และรถโมบายธงฟ้า ห้าสิบ จุดที่กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศ ขายราคาขวดละ สี่สิบเก้า บาท ด้านผู้บริโภคยอมรับนะครับว่าช่วยบรรเทาค่าครองชีพได้ดีกว่าไปซื้อราคาตามกลไกตลาดซึ่งขณะนี้มีราคาแพงครับ
ก็ตอนนี้ที่เขามาขายตรงนี้ที่คนต่อแถวก็คือคือดีอ่ะเขามาช่วยอย่างน้ำมันพืชเนี่ยถึงรถเล็กรถน้อยก็ยังดี ประชาชนขนาดต้องต่อแถวเนี่ยคุณป้าก็มาต่อแถวนะเหมือนกันจะอยากได้ของที่มันไม่แพงบริโภคได้เข้าใจไหม แต่ก็ถามว่าแย่ไหมแย่ประชาชนเดี๋ยวนี้แย่มาก ทุกคนไม่มีกิน วันวันหนึ่งนะไข่จากลูก ลูกไม่กี่บาทกับแผงหนึ่งร้อยกว่าบาท คือแพงมากแต่ที่น้ำมันก็มาช่วยเนี่ยก็ดีแล้วค่ะขอบคุณทุกๆเจ้าของบริษัทน่ะที่เขามาช่วย
ด้านนายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในคาดการณ์นะครับว่าหลังจากนี้ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ผลผลิตปาล์มน้ำมันจะเข้าสู่ระบบเพิ่มมากขึ้นครับและตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปจะทำให้สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติและราคาน้ำมันปาล์มขวดก็จะลดลงครับแต่ในระยะนี้ก็ขอความร่วมมือผู้ประกอบการไม่กักตุนและไม่ฉวยโอกาสค้ากำไรเกินควร